สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอุทัยเทวี โอเคกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนาค พญานาคสาวมาลักเทวดาต้นไม้ นะครับ เทวดาต้นไม้ต้องมีตัวเป็นคนนะครับนี่ห้อย แล้วเทวดาต้นไม้นะครับ ก็ไม่สนใจ เอ่อต้นไม้เลย เอาแต่เที่ยวกับสาว ต้นไม้ก็เลยถูกเผา นี่เผาตายหมดเลย ก็เลยเศร้า เพราะว่าต้องถูก เอ่อออกไปจากป่านะครับ ก็อยู่กับนาคไม่ได้แล้วครับ พออยู่กับนาคไม่ได้ก็เศร้า ทุกคนก็เศร้า ก็ต้องไปไหนก็ไม่รู้ ผมมันหนังสือไม่ได้บอก นาคตอนนั้นก็มีเบบีอยู่ในท้องนะครับ เลยต้องเศร้าสิ นาคนะครับก็มีเบบีออกมาเป็นไข่ แล้วนาคก็ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเคลือบไข่ไว้ในพิษพญานาค แล้วก็เอาแหวนเนรมิตไว้ ว่าอยู่วันหนึ่งมีคางคกมา พยายามกินแมงมุมหน้าเหมือนแมงมุมเลยนะครับ แล้วก็ตายเพราะว่าทนพิษพญานาคไม่ไหว แล้วอุทัยเทวีก็ออกมา อยู่มีวันหนึ่งตายายสองคนนะครับ มาเจอคางคก ตอนเขาตกปลานะครับ แล้วก็เจอหญิงสาวอันนั้นเลย ก็เลยชื่อว่าอุทัยเทวี ตอนที่อุทัยเทวีโตขึ้นไปวัด มีเจ้าชายมาหลงรักนะครับ นี่จากไกลๆเลยนะ เจ้าชายก็เลยสั่งให้ ทหารไปหาอุทัยเทวีมาให้ได้ แล้วจะให้ รางวัล พอเจอพอเจออุทัยเทวีแล้วนะครับ ก็บอกคุณตาว่าเอาอุทัยเทวีมาไม่งั้นโดน ตาก็บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าต้องงั้นต้องสร้างสะพานจากภูจากปราสาทมาถึงบ้านเราก่อน พ่อของเจ้าชายก็เลยโกรธ ก็เลยสั่งให้ตาต้องสร้างปราสาททองในเจ็ดวันไม่งั้นตาย เนี่ยตากับยายก็กลัวมากก็ร้องไห้กัน นะครับ ตาก็เนี่ยร้องไห้อยู่ ยายก็ ไม่รู้ไปไหนนะครับ แต่อุทัยเทวีก็ขึ้นมาหาเอาแหวนเนรมิตปราสาททองอันยักษ์ใหญ่ เจ้าชายก็เลยสั่งให้ทุกคน ทำปราสาทเลย แล้วพอมันเสร็จ สองคนก็ได้แต่งงานกัน เย้ happy ending นะครับ โอเคครับ ติดตามตอนต่อไปได้เลย